สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวกับ Hit News นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยทีมงานนักการเมืองในพื้นที่เขตคลองสามวานะครับและประชาชนทั่วไป ก็ได้ร่วมกันเปิด มหกรรมกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างชุมชนนะครับซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ชุมชนต่างๆได้มีโอกาสทำกิจกรรมด้านการแข่งขันกีฬาร่วมกันนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนายอิสระสมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเครือข่ายชุมชนเขตคลองสามวาครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายวสันต์มีวงศ์รองโฆษกกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยทีมสส สกและสขเขตคลองสามวาและประชาชนจากชุมชนต่างๆนะครับในเขตคลองสามวาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้กว่า ยี่สิบ ชุมชนครับ สำหรับการแข่งขันฟุตซอลในครั้งนี้ก็แบ่งเป็น สาม รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น วี ไอ พี รุ่นประชาชนทั่วไปและรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี รวมไปถึงมีการแข่งขันกองเชียร์นะครับของแต่ละชุมชนต่างๆด้วยและก็ถือเป็นการสร้างสีสัน ให้กิจกรรมได้เป็นอย่างดีเพราะแต่ละชุมชนต่างก็ แต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อเข้าประชันกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้นายชำนาญรัตนพันธ์ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเขตคลองสามวาในฐานะผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็กล่าวถึงจุดประสงค์ของการจัดงานว่าเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และสร้างความสามัคคีกันระหว่างชุมชนภายในเขตคลองสามวาอีกทั้งยังเป็นการช่วยส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังกายให้กับประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน ให้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยทางอ้อมก็คือช่วยลดอัตราการเสี่ยงในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งถือว่าสร้างปัญหาต่อสังคมอย่างมากในปัจจุบันนะครับ
การกีฬานะครับก็ถือว่าเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่ที่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะครับมีความปรองดองมีการ ว่างเว้นจากเวลาว่างก็รู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับว่างเว้นจากสิ่งเสพติดทุกชนิดนะครับมาเล่นฟุตบอลกันก็เป็นโครงการแรกนะครับในในในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ละชุมชนช่วยกันจัดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีต่อยอดของโครงการในปีต่อไปก็ก็ถ้าเห็นความสำคัญ หน่วยราชการโดยเฉพาะเขตหรือกรุงเทพมหานครก็จะก็จะได้จัดสรรงบประมาณใส่ลงไปเพื่อให้งานมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ